เนี่ยพาน้องหาวคักบ่ คักแล้ว นั่น บักน้อยๆ ก็พอ บักน้อยๆ บาดนี้ เอา เอา เออ โอ้ มันหาว เมื่อนี้เพิ่นทำเป็นขยันตัว ก้มหน้าก้มตากินหญ้า บ่สนใจเฮาซั่นเด้ พวกน่ะ <laughs> เขาพามาย่างออกกำลังกายซื่อดอกล่ะ หญ้าปงบ่ทัน ไปกินหญ้าเกี่ยวพุ่นในคอกพุ่น เอา ออกมาฝึก นี่แหละเขาเอามาฝึก มาเรียนรู้ มาฝึกให้จักว่าหัวคำลำ ไอ้หัวคำลำ <laughs> ทำเหมือนบ่สนใจเฮาบ่ได้เบอร์นี่
อันอีนี่ อันว่านไปเบิ่งมัน เอ้า มันให้ มันทำไมเนี่ย เอาหัวมาแทงขาหนึ่งเรา เอามันมักหยอกจังซี่แหละ ค่อยหน่อยหยอก
กินหญ้าส่งเป็นวาดเป็นส่งตัวมื้อนี่ บ่สนใจเฮาเด้ ทำเป็นการเป็นงานตัวละสัวมื้อนี่ <laughs> เป็นการเป็นงานขนาดพวน <laughs> สุเตียมัน โอ้ มันอดได้เว้ยมื้อนี่ มันอดหยอกเด้ มันบ่เล่นเว้ยมื้อนี่ มันเป็นการเป็นงานเว้ย พวนน่ะ พวนน่ะ <laughs> เออ เล็บกิน เล็บกินไปละ เออ มันเก่งเลยเว้ย มันเรียนรู้ ต้นบุญ ถ่ายออกแล้ว ถ่ายออกแล้ว ละ 2 เดือนกว่า ใกล้ฮอด 3 เดือนแล้ว มาเร็ว มาเร็ว อย่าคาเล่น อย่าคาเล่นเร็ว มันจะค่ำแล้ว มา มา เก่งๆ หลายเด้อ คันเขาเตี่ยฮะ มันคือเก่งแท้ล่ะ มาแม่ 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 มากินหญ้าเร็วๆ พวน พวนน่ะ พวนน่ะ เก่งหลาย พวนน่ะ พวนน่ะ <laughs> เฮ้ย คักแท้เนาะ มา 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 มากินหญ้ามาเร็ว ไป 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 กินหญ้าไป กินหญ้ามาเร็ว ไป กินหญ้า ไป เพิ่นจะสิเก่งหลาย หัวนี่ มาเร็ว กินหญ้าไป ไป เก่งแท้ๆ พวนน่ะ พวนน่ะ มาเด้อ มาเด้อ ไป ไป ต้นบุญ ไป มา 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 ตามหลวงพ่อมา เดินมา โอ้ย ตามมา ตามมา ไปกินหญ้าลูก กินหญ้า โอ้ย บักหลามันจักคว่ำแท้ มา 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 มากินหญ้า มาเร็วๆ มาเร็วๆ บ่ห่วงเล่นดอก บ่ห่วงเล่น เร็วๆ มา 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 กินหญ้า มันสิห่วงเล่นหยัง เล็มหญ้านั่น ลองเล็มหญ้าเร็ว หลวงพ่อบ่เล่นดอกลูก บ่เล่นดอก บ่เล่น บ่เล่น ไป ไปกินหญ้าเร็วๆ พากินหญ้า สิพาเมือบ้านเล็กน้อย มันสิค่ำลูก เขาสิพาเมือบ้านแล้ว บ่เล่นดอกมื้อนี้ ยามมื้อเช้าจั่งเล่นลูก กินหญ้ากัน ตั้งใจกินหญ้าไป หลวงพ่อบ่เล่นนำดอกบักหลาเอ้ย หาวดองๆ เอิ้นมานี่ มานี่ ย่างนำก้นต้อยๆ บักหลา จักความแท้ ผมบุญนี่ ไป ไปกินหญ้าลูกไป เร็วๆ ก้มหน้าก้มตากินคือว่าหันแม่ ง่อมๆ แม่ เร็วๆ เร็วๆ <laughs> เอ้ย เราหยอกกันเด้อ มึงเด้อ พาน้องไปกินหญ้าเร็วๆ บักน้อยๆ ก็บ่ยอมเด้นั่นน่ะ นั่น นั่น หาวหลาย หาวหลาย เฮ้อ เฮ้อ หาวคักบ่บาดเนี่ย พาน้องหาวคักบ่ คักแล้ว นั่น บักน้อยๆ ก็พอ บักน้อยๆ บาดเนี่ย เอา เอา เฮ้อ โอ้ มันหาวเด้อบาด มันเป็นหยังล่ะบาดเนี่ย พ่นน่ะ พ่นน่ะ แม่มึงนี่ มาโพด มาโพดแต่คั่นเนี่ย บักน้อยๆ ก็บ่ยอมเนี่ยนั่นน่ะ เออ พาน้องหาวคักแท้เนาะมื้อนี่เนาะ นางบุญมีนี่เนาะ พาน้องหาวคักแล้ว พุ้นน่ะ แม่บุญหลายบ่สนตุ้ยเลย กินหญ้าอย่างเดียวเลย เออ ข้าท่านเล่นอยู่หั่นละ บาดนี้เลยบ่พาน้องกินหญ้าเด้บาดนี้ พาน้องเล่นเด้บาดนี้ นั่น เบิ่งดูน่ะ พุ้นน่ะ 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 เออ เออ <laughs> เอ้ย นั่น เห็นบ่ มันหยอกน้อง <laughs> บักน้อยก็บ่ยอมเนี่ยนั่นน่ะ เห็นบ่ มันยอมบ่เหิง <laughs> เอ้ย มื้อนี้คืออารมณ์ดีแต่เช้า แต่ว่าพาน้องหาวแต่เช้าแท้ เอ้ย จักหน่อยก็นอนแม่นตอนเล่นแม่คักละบักลา ไผมาก็บ่สนละวัน คันเพิ่นได้เล่นในเมื่อยแล้ว คักหลาย ต้นบุญเอ้ย ไปกินยาไปเร็ว พุ้นไปกินยากินน้ำไป นางบุญมีนี่พาน้องหาวคัก ไปลูกไป พาน้องไปกินยาเด้อ ไป ไปเร็ว มันแจ้งแล้ว มันแจ้งแล้ว พาน้องไปกินยาไป พอแล้ว ไป เออ <laughs> หาวคัก หาวหลายมื้อนี่